สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภูสุคนนะคะมื้อนี้แดดดีแห้งพาตี๋น้อยออกมา เล่นจักหน่อยค่ะ นะคะ เพราะว่ามื้อนี้อ่าจะมีคนมาหาอีกว่าสิขึ้นไลฟ์สดว่าซั่นเขาเจ้าโทรมา ก่อนข่อยสิออกมานี่พี่น้องนะคะสิบนาทีเพิ่นว่า เพิ่นกำลังอยู่ท่าเรืออยู่ค่ะ พุ่นละเพิ่นกลับพุ่นละบ่รู้จักโมงเด้อสิขึ้นไลฟ์ค่ะ ไข่กะช่วงแหน่จักหน่อยค่ะ
Mamma?
ฮะ แคม
Er det de?
Nei. Han består bil. Som du liker. Svart.
Range Rover.
Ja. Forsiktig over inne.
Jeg er her.
Ja. นะคะ เดี๋ยวเพิ่นกสิมานะคะ มาพุ่นละเพิ่นกลับเดี๋ยวติมาสิขึ้นไลฟ์สดนะคะ
Hvor skal hun flytte?
หืม
Hvor skal hun flytte?
Ja.
Hvilket hus?
Nästa på borden der då.
Der Felix bodde før?
Nästa. แล้วหมู่ตี๋มายบ่อยู่ได้มื้อนี้เพิ่นไปไสบ่รู้นะคะ ไปห้างมั้ง ก็ประมาณนี้แดดดีแล้วโอ้เนี่ยผลไม้ออกแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวตี๋มายสิพาหมู่เจ้าไปเก็บผลไม้อยู่
Mamma?
เป็นพรุ่งนี้พุ่นแล้วเด้อมื้ออื่นมื้ออื่น มื้อนี้ข่อยมีนัด มีนัดกับอ่าหมู่แล้วก็มีนัดกับอันหมู่เจ้าจะขึ้นไลฟ์สดตอนให้เพิ่นกลับพุ่นแล้วเด้อบ่รู้ว่าเพิ่นสิกลับจักโมงจ้ะนะคะเดี๋ยว
Skal vi gå bort der?
เดี๋ยวพี่ว่า
Og det er varmt.
เดี๋ยวทำมามา Det går fint, du ikke bruker den.
Går fint at jeg trenger ikke det.
Ja, ok.
Ta gjennom disse sparkesyklene.
Ja. หน้าใหญ่ๆลูกใต้ก็ได้ <laughs> ไปลูกไป
Jeg gadd det.
Du var forsiktig, sant?
Ja.
Ja, du var fin der da.
Å, herregud, mamma.
Det går fint.
Se på meg.
Ja, jeg ser på deg. Se, mamma tar filmer deg. Ja, du var fin. Så mamma går, mamma går først, sant?
Nei.
Ja, mamma filmer deg, du sykler, sant? Ok? Ne. Forsiktig, forsiktig ลูก โอเคจังได๋เขาไปขี่จังสั่นมันสิ
Jeg har gjort det.
เออ มันขี่บ่ได้ แล้วล่ะ
Jeg gjorde det ned. Jeg gjorde det ned i skolebrekka.
เออ ไปไปพุ่นไป ตี๋น้อยพาเพิ่นออกมาเล่นนะคะ อยู่แต่ในบ้านเพิ่นนั่งเล่นเกมบ่ได้เด้อค่ะเบิดมื้อต้อง ออกมาข้างนอกบ้านแหน่แม่นบ่ค่ะ เออสิ ให้ลูกนั่งเล่นเกม เบิดมื้อไว้เว้น
Mamma, pass på begge for meg.
พอดีล่ะ
Pass på.
คือนี่ตี๋มายไข้เนาะอย่าอย่าเว้นเว้นเว้น
Mamma!
ตี๋มายเป็นไข้เนาะอัน ลูกชายก็เลยโทรไปไปบอกพ่อพ่อท่านได้เลิกงานนะสามประมาณสองทุ่มกว่าๆอันโทรซื้อยามาให้แม่แน่ว่าซั่นพาราเซตว่าซั่น นางก็เลยบอกว่าอันอยู่บ้านมีว่าซั่น
Mamma?
Er jeg klar?
อืม ประมาณสามทุ่มกว่าๆนี่ล่ะเพิ่นก็เลย เลิกงานนั่นล่ะเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาให้ตี๋มายนะคะ ตี๋มายก็นอนหลับแล้วแหละ ลูกชายบ่ทันหลับนะคะนอนคนละห้อง ลูกชายก็เลยไปเปิดประตู เอายานำพ่อ กลับบ้านพ่อโทรมาเป็นหยังคือให้ลูกนอนเดึกแท้ว่าซั่น เป็นเฟเลียก็บ่ให้เขานอนเดึกแท้ว่าซั่นเอ้า ข่อยก็เลยขี้คร้านฟังแล้วข่อยปวดหัวนะพี่น้องข่อยก็เป็นไข้อยู่ข่อยก็เลยวางสายไปแล้ว
Mamma, jeg kan bare gå sånn her hele tida.
อืม เวลาปล่อยลูกไว้ผู้เดียวนะ บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยเอ้า อิหยังข่อยก็เป็นคนผิดอยู่แล้วล่ะเนาะเฮ็ดหยังก็ผิดเบิดพี่น้อง
Mamma?
กาดโอ้นะ
Mamma?
ฝนตกหือ
Pass på.
ไหนไหนไหนอะไรโอ้ย
Oi! Han var farge.
อืม อย่าบอกนะว่าสิหิวอัน จะหิวก้อนหินไปอีกเป็นโลๆบ่เอาได้บักล่ะ เต็มบ้านอยู่พี่น้องข้อยก็เก็บทิ่มฮะ
Mamma! Sparkesykkelen må du passe på.
บ่มีผู้ใดรักดอก Forsiktig เท่ดอ อืมเหม็นขี้งัวเห็นบอกล่ะ แดดนะคะพี่น้องแต่ว่าอัน ลมเย็นดีแฮงนะอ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 ะ
Det går fint.
Nei, ikke lov. Forsiktig. แม่น อัน หมู่นะคะ แถวสโตเพิ่นว่าเพิ่ น
Gi meg meg kjos.
เพิ่นว่าเพิ่นจะมาย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้ว่าซั่น
Mamma, hvor mange grader er det i dag?
I dag tjue tjuefem og to to grader.
tjuefem grader, det er kjempevarmt. Det er fem grader til, så har vi tretti grader.
ยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบสามองศาล่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะก็ โอเคอยู่ค่ะ
I dag må det være badedag.
ร้อนอยู่เด้อพี่น้อง พาลูกชายย่างเล่นจักหน้อยนะคะ แถวแถวแล้วโอ้บิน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 
Herregud, mamma.
เดี๋ยวก็ฟินเดี๋ยวรอ
Takk for det.
<laughs>
Mamma, så den din har en Land Rover
อืม
som er med seksten seter.
เนี่ย
Og seksten seter!
มื้ออื่นสิไปเก็บผลไม้เด้อค่ะมื้ออื่นสิไปเก็บผลไม้
Mamma, kom!
เก็บผลไม้ มื้ออื่นสิพาตี๋น้อยไปเก็บผลไม้กว่าสิออกมาได้พี่น้องเอ้ย ขี้คร้านคัก จักหน่อยหมู่ก็มาแล้วเนี่ยค่ะบ่ายสอง เห็นว่าแถวนี้ว่าซั่นนะคะ อ่าหมู่เป็นคนไทยบ่บ่แม่นเด้อจ้ะบ่แม่นคนนอร์สพร้อมเพิ่นเป็นคนมาจากอี อ่าเขาเอิ้นหยังวะ
Let's go back.
บ่แม่นอิหร่านเด้พี่น้องบ่แม่นโซมาเลียพวกข้อยก็จำประเทศเขาบ่ได้แต่ว่านิสัยดีดี
Let's go back.
นะ
Kan vi gå tilbake?
เนี่ย เพิ่นเพิ่นนิสัยดีเด้ค่ะเออเพิ่นมีลูกสามคนแล้วค่ะ
Let's go.
นั่นนิสัยดีค่ะโรงเรียนโรงเรียนเดียวกันในว่าแถวนี้แหละนะถ้าจำบ่ผิดนะ เขาสิมาเบิ่งมื้อนี้ล่ะค่ะ เบิ่งบ่รู้เขามาดูบ้านก่อนนะแต่ยังไม่ได้ว่าย้ายนะคะทุกคนแต่เขาบอกว่าเขาจะย้ายมาอ่าแต่เขาบอกว่าเขาจะมาดูแถวๆนี้แหละเพราะว่าได้คุยกับนั่นแล้วตรงนี้น่าจะตรงใช่ตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้เขาเจ้าเพิ่นจะขายนะคะพี่น้องบ่ขายไก่สองอย่างก็คือให้เช่านะคะแต่ว่าคิดว่าเพิ่นน่าจะขายบ้านอยู่สโตแล้วเพิ่นจะมาอยู่นี่นะคะเพราะว่านางบอกว่านางบ้านแฟนนางซื้อบ้านเรากำลังประกาศขายอยู่สโตว่าซั่นเห็นว่านะเพิ่นข่อยฟังบ่ผิดนะเป็นประมาณนี้นะคะ
Hva er klokka?
Snart klokka ett.
Hei, se.
Go go go. Mamma make alarm อยู่เที่ยวโด
Så hun kommer.
Ja.
Jeg gleder meg til å se alle fargene hun har.
Jeg vet ikke. Jeg ikke peiling ennå.
Ja.
Sant? Ok?
Jeg håper jeg, jeg, jeg vil ha en telefon som jeg ikke knuser, og, det, og den må se helt ny, sant?
อืม
Ny. Var den Pro eller Pro Max?
อืม
Eller bare en, bare en. Hvilken telefon var det? fjorten? tretten? tolv?
แท
tretten?
อืม
Pro Max? Bil?
เอ้า
Vennene, vennene
วิ่งกะลูกวิ่งกะ เออ
Det må være bra venner med de.
เออลูกชายเห็นหมูตีบ้านเลยหมูตีบ้านบ้านก็
Mamma, er de veldig gøy å være med?
อยู่นี่นะคะอืมอันนี้หมู เรียนน้ำกันนะคะเพิ่นเป็นคนเยอรมันทั้งผัวทั้งเมียนะคะบ้านเพิ่นอยู่นี่นะคะนิสัยดีเด้แต่บางคนบ่ทันได้ฮู้จักนิสัยเพิ่นแรกๆข้อยก็บ่ฮู้จักขึมๆบ่ปากบ่เว้าเด้พี่น้องพอสนิทกันแล้วโอ๊ยเว้าปานต่อยหอยนะคะเออเวลาตีมาไปซื้อของเนี่ยอ่ามอเตอร์ไซค์ไปเนาะฝากเพิ่นเต็มรถเลยโอเคเนาะค่ะพี่น้องเราค่อยคุยกันนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงนะคะทั่วหน้าทั่วตาจ้ะคลิปนี้ตีใหม่ก็ขอลงลงคลิปก่อนแล้วเจอกันได้อจ้ะบ๊ายบายค่ะวิงเกอร์
Jeg håper hundene kommer, for da kan vi